Good morning สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัด Olympia กันนะ มาวัดแล้วก็เลยถ่ายคลิปไปด้วย วัดเป็นวัดเล็กๆ แต่ว่าคนช่วงเทศกาลเลยนะ ก็จะมีคนมา กันเยอะมากเลย เป็นวัดที่เห็นไหมมีป้าย มีภาษาไทย ภาษากัมพูชาแล้วก็ ภาษาเขมรไหม ไม่แน่ใจ ก็จะมี คนศาสนาพุทธมากันตัวที่อยู่ในละแวกนี้นะ ก็มี พระจากวัดเวียดนาม วัดกัมพูชา ก็ตัวไปเลย มีจำไม่ได้ว่ามีวัดอะไรบ้างแต่อาจารย์แก ก็ จัดวัดได้สวยมากวันนี้ไม่มี วันพิเศษอะไรก็เลยไม่ค่อยมีคนแต่ว่า ฉันก็มา เอาอาหารมาถวายอาจารย์ เดินชมสวนแก แกจัดสวนหินไว้ได้สวยมากเลย เดินไปเรื่อยๆนะ นี่ ชอบแต่ว่าแกจัดสวนแบบนี้ มันทำให้มีความรู้สึกว่าร่มเย็นดีแล้วก็ ถ้าบ้านเรากว้างๆเราก็จะจัดแบบนี้แหละเห็นไหมมันคล้ายๆสวนหิน แกก็มีบอนไซด้วยเห็นไหมเดี๋ยวลองไป พาไปแลบอนไซ บอนไซตอนนี้แล้วก็ ข้างในนู่น เดินเวียนไปเรื่อยๆนะ อากาศดีดีเลยวันนี้ วิหารพรหม ศาลาวิหารพรหมสวยดีเนาะ อันนั้นก็ติจอดรถถ้าว่าวันเทศกาลเลยนะ รถเต็มไปหมด ไม่ใช่มีแต่จอด ต้องจอดนานนิดนึงแล้วก็ เดินเข้ากันมา อันนู้นพื้นที่บริเวณวัด ข้างในนั้นในต้นไม้ เห็นอาจารย์กำลังสร้างขุดไม้อยู่ล่ะ เดินเวียนไปเรื่อยๆนะ นี่ก็ เริ่มเข้าหน้าวัด วัดไม่ใหญ่หรอกเล็กๆแต่ก็ มีครอบให้คนไทยหรือว่าคนศาสนาพุทธแถวนี้ มาวัดกันได้มาทำบุญทำทานกัน ไอ้นั่นแกเรียกว่าบ้านหลังสุดท้ายที่เก็บดูก ของคนที่ตายที่นี่แล้วก็เขา เอามาเก็บไว้ที่นี่ ส่วน อาจารย์ก็ปลูกดอกไม้สวยๆ แล้วก็อันนี้ เขาเรียกอาจารย์ดำมีคน เอามาบริจาคจากอินเดีย ก็มาตอนจะล่อง พระพุทธรูปนี้ฉันก็มา เดินต่อไปเรื่อยๆนะ โน่ เตกุดแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็นี่ในครัวเดี๋ยวจะเข้าไปในครัวไป จะบอกเมื่อกี้เอา ตอนโนดิบมาปลูกไว้ที่วัด เห็นไหม หวังว่าคงจะติดสวยนั่นตอนผลไม้อาจารย์จะกำลังจะปลูก มีแดดเลย แล้วก็นี่ก็ป่าแก้วสีแดง คนไทยเขามา บริจาคจากกรุงเทพเหมือนกันนั่นเห็นไหม องค์ใหญ่มากเลย เห็นต่อไปไอ้นี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะปาวี ไม่รู้จักชื่อมีชื่อหมาย แต่สีหน้าแพทย์มือ จำไม่ได้ว่าเป็นอะไร ว่าเจอวัดอะไรเจอพระพุทธรูปอะไร มาเดินไปเรื่อยๆนะ นี่ก็คือ แต่อาจารย์แกทำครัวกับข้าวมาเป็นอะไร นี่บอกว่ามีเทศกาลก็คนจะมานั่งแต่นี่เต็ม นี่ก็คือโรงธรรม แล้วก็จะมาดูปลาอีกรูปหนึ่งแต่คนไทยเอามาบริจาค รู้สึกว่าจะเป็นคนกรุงเทพอันนี้ จะมีคนศรัทธา อาจารย์ที่วัดนี้เยอะนั่นนี่เป็นโบสถ์ ไปเห็นไหม ศาลาพุทธวิหาร แล้วก็ จะเป็นตรงนี้เพราะว่ามีหาดลอยธง ก็จะลอยกันตรงนี้แน่เลย ฉันมาลอยรู้สึกว่าจะมาลอยทุกปีตั้งแต่ย้ายมาอยู่แถวนี้ โอเคมีดอกส่วนบัวด้วย แต่ไม่มีดอกต้องกลางแดดโอ้รู้สึกว่ามีแต่ว่าบานไปแล้วนะ เห็นไหม เดินไปเรื่อยๆ ต้นปาล์มนี่ก็ มีคนมาบริจาคปลูก บรรยากาศดีดีแต่วัด ต้นปาล์มเดี๋ยวจะไปแลต้นหนึ่งพิเศษสุดเลย นะแกตึงละ ต้นปาล์ม เห็นชื่อนี่ไหม Ting and Dan Evans มาปลูกไว้ได้ปี2 ปีที่แล้วนะฉันกับสามีมาปลูกไว้ไม่มีเจอให้ด้วย อาจารย์แกที่กำลังขึ้นสวยเลย อันนี้เขาเรียกว่า อะไรอะวัด นึกก่อน ธรรมจักรเขาเรียกว่าธรรมจักร แต่ถ้าว่าเห็น รูปธรรมจักรนี่แต่ไหนนะ ก็คือศาสนาพุทธรุ่งเรืองแต่นั้น ก็จำไม่ได้ว่า ก็พระพุทธเจ้าก็จะทำตามวงเวียนนี้ถึงได้ไปสู่นิพพาน ที่จำได้ก็คือมีปัญญา มีวินัยในรักษาธรรมแล้วก็มีความรู้ความฉลาดแล้วก็เรื่อยๆจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรมั่งแต่ว่าจะทำแบบนี้จนว่าแกไปสู่นิพพาน เดินเวียนไปทางนี้เวียนรอบวัด อุ้ย อาจารย์มีปกปักด้วย ต้นไม้แก ปกปักกันนาด้วยมีปัก คล้ายๆปักภูเขา แล้วก็เตะอาจารย์ชั้นข้าว นี่กลับมาข้างในวัดนะมาควักตรงกับอาจารย์ด้วยวันนี้ เห็นรูปนี้ไหมเอามาจากเมืองไทยพี่สาวแกเอามาถวาย แต่หลายวันก่อนพี่เก้ยก็ มาแขวนไว้อาย มันก็เป็นรูปประวัติของ วัดดอยสุเทพบ้านเราอะนะ แล้วก็แกจะมีไม้แกะสลัก สวยๆเห็นไหม อันใหญ่เลย อย่างรู้เลยนะ อันนี้ก็เข้ามาในโบสถ์นะ ปากทางเข้าโบสถ์ก็มีโฆษณาของ เทศกาลแต่ว่าถ้าใครมาก็ จะได้เห็นป้ายว่าก็มีโฆษณาอะไรบ้าง เข้ามาในโบสถ์เหมือนเดี๋ยวไปก็เปิดค่อยก่อนนะ มืดมืด แจ้งขึ้น ก็เวียนทักทายนี่เรากันนะ ก็มีสำหรับคนแก่และดังไปนะคนนุ่มๆซ่าๆก็ดังเปินๆเห็นรูปนั้นยังมาหิปีเศร้ากับปีเคยมาแขวนไว้เหมือนกันแกเอามาบริจาค แขวนไว้ที่บ้านแกหลายปี แกก็เลยเอามาบริจาคที่วัดซะ เราก็จบ วิดีโอตรงนี้ก็แล้วกันนะ สาธุ